คนดังส่งกำลังใจ เนม เก็ตสึโนวาหลังทราบข่าวอาการป่วยล่าสุด admit ร่างกายไม่สู้จริงๆ เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มมากฝีมือ อย่างเนม เก็ตสึโนวาหรือเนม ปากรานไรว่า เราจะเห็นผลงานเพลงของเขามากมาย และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้เรื่อยๆ จากอินสตาแกรมส่วนตัว อย่างล่าสุดได้แจ้งข่าว เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับ อ่านแล้วแห่เป็นห่วง เมื่อทราบว่าเจ้าตัวนั้นต้องเลื่อนงาน เพราะมีไข้สูงตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ตอนนี้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล อาการเบื้องต้นคือมีไข้สูง 40 และติดเชื้อไวรัส อยู่ในระหว่างรอผลเลือด เพื่อการวินิจฉัยที่ชัดเจน ในขณะที่หนุ่มเนมได้บอกเพิ่มเติมว่าร่างกายไม่สู้จริงๆครับ ไม่งั้นไม่มีทาง แคนเซิลงานแน่นอนครับ หายดีเมื่อไหร่ ขอกลับไปแก้ตัวนะครับ ต้องขออภัยร้านที่เดิมภูเก็ตเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ขอรักษาตัวให้หายแข็งแรงก่อนครับ ตอนนี้ @เกตสโนวาทางทีมงานขอให้หนุ่มเนมหายไวๆนะคะ